วันละจบ หลวงพ่อพุธบอก สวดอิติปิโสเพียงบทเดียวเท่านั้น สำหรับท่านใดที่ไม่มีดวง ดวงกำลังตก ให้สวดบทนี้ในทุกๆวัน พระคาถาอิติปิโสนั้น มีอานุภาพที่ยิ่งใหญ่ยิ่งนัก สวดเพียงวันละหนึ่งจบยังส่งผลดีให้กับตัวท่านได้ หลวงพ่อพุธฐานิโย วัดป่าสารวัน ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา ตัวท่านนั้นได้แนะนำให้พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย เวลาในการสวดมนต์ โดยเฉพาะท่องบทอิติปิโสนั้น สามารถนำมาทำน้ำมนต์และรักษาโรคได้อีกต่างหาก อานุภาพมากมายเหลือล้น ใครที่ว่าดวงดีหรือว่าดวงไม่ดี มันจะไปแก้ดวงกันได้อย่างไร นอกเสียจากว่าการประพฤติดีปฏิบัติดีเพียงเท่านั้น วิธีแก้ดวงไม่ดี ขอให้เอาอย่างนี้ ให้ท่านทั้งหลาย ไหว้พระสวดมนต์ โดยเริ่มต้นด้วยคำว่าอรหัง สวากขาโต สุปฏิปันโน พอจบแล้วก็ให้ตั้งนะโมสามจบ สวดอิติปิโส สวากขาโต สุปฏิปันโน พอจบแล้วก็แผ่เมตตาพรหมวิหาร อธิษฐานจิตขอบุญบารมีของพระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงช่วยมาดลบันดาลให้ดวงของข้าพเจ้านั้นดียิ่งยิ่งขึ้นไป แล้วก็สำรวมจิตให้สวดเฉพาะบทอิติปิโสเพียงบทเดียวเท่านั้น สวดให้ได้เท่ากับอายุของตัวเอง หรือว่าจะชักรูปประคำสวดให้ได้ร้อยแปดจบก็ยิ่งดีนักแล ครั้งแรกนั้นให้เราสวดสามบทต่อเนื่องกันไปก่อน พออธิษฐานจิตเรียบร้อยแล้ว ให้สวดเฉพาะบทอิติปิโสเพียงบทเดียวเท่านั้น ให้สวดในทุกๆวัน ให้เอาบทนี้แทนบทภาวนาเลย ทีนี้พอเราได้สวดในทุกๆวัน สวดหนักเข้าไปอีก สวดหนักเข้าไปเรื่อยๆ ตัวเรานั้นก็จะมีอาการที่เบา จิตใจเบาสบาย กายสงบ จิตสงบ บางทีจิตวูบไปนิ่งสว่าง หยุดสวดมนต์ ปล่อยให้มันหยุดอยู่อย่างนั้น ไม่ต้องสวดอีก จิตหยุดนิ่ง สว่างรู้ตื่นเบิกบาน อิติปิโสนี่เป็นพุทธคุณ พรรณนาคุณของพระพุทธเจ้า เมื่อเราสวดไม่หยุด จิตของเราถึงพุทธคุณแล้ว นี่สว่างรู้ตื่นเบิกบาน คุณของพระพุทธเจ้าได้เกิดขึ้นที่จิตใจของเราแล้ว ให้เรานั้นหยุดสวดทันที กำหนดรู้อยู่เฉยๆ ทำใจเฉยๆ ซึ่งในที่นี้ในช่วงนั้น ถ้าหากว่าจิตจะละเอียดลงไป จนกระทั่งถึงร่างกาย ตัวตนที่หายไปก็ช่างมัน พอมันนิ่งไปสุดช่วงแล้ว จิตมันจะถอนออกมาเอง ซึ่งถ้าในขณะที่มันยังนิ่ง ที่เรารู้อยู่เฉพาะจิต ไม่รู้เรื่องของภายนอก ทำให้คนอื่นนั้นจะเข้าใจเราว่าตัวเราเป็นอะไรไปแล้ว เขาก็จะมาทุบ มาตี มาปลุกเรา เมื่อมาปลุกเราแล้ว เราไม่รู้ตัว ถ้าในขณะนั้นจิตยังไม่ถอนเอง บังเอิญเราตื่นขึ้นมา เพราะว่าอยู่ในช่วงขณะคนปลุก เราจะรู้สึกไม่สบาย ถ้าหากว่ากลัวมันจะเลยเถิด ให้เรานั้นกำหนดเอาไว้ว่า ถ้าจิตใจของข้าพเจ้าเป็นสมาธิแล้ว ข้าพเจ้าจะอยู่ในจิตเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมง ถ้าหากว่าเรากำหนดไปอย่างนี้ แม้จิตของเราจะสงบแค่ไหนก็ตาม พอถึงเวลาเขาก็จะออกมาเอง นี่ก็คือบทภาวนาที่มีความวิเศษที่สุด ถ้าหากว่าใครที่กำลังเป็นหนี้เป็นสิน สวดไปแล้วอย่างที่ว่านั้น ก็ให้อธิษฐานจิตขอพรพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงได้โปรดดลบันดาลให้ลูกหนี้นั้นเอาหนี้มาคืนข้าพเจ้า แล้วก็สวดอยู่อย่างนั้น สวดอิติปิโสนี่แหละ แล้วลูกหนี้ทั้งหลายก็จะทยอยเอาหนี้มาคืน ยกตัวอย่างที่แปดริ้ว อาซิมคนหนึ่งมา หลวงพ่อมีคนเป็นหนี้ผม แล้วยังไงผมจะได้คืน พอผมไปทวงก็ถูกเขาด่า แล้วไล่ลงมาจากบ้านทุกทีขอรับ หลวงพ่อก็ได้แนะนำว่าให้ซิมนั้นไปสวดอิติปิโสลองดูสิ อาซิมก็ได้ลองไปสวดดู หลังจากนั้นประมาณเดือนหนึ่ง หลวงพ่อไปที่นู่น พอแกรู้ว่าหลวงพ่อได้ไปนั้น อาซิมก็เลยรีบมารายงาน พอมาถึงหน้าหลวงพ่อก็ได้บอกหลวงพ่อว่าบทอิติปิโสของหลวงพ่อนี้ดีจริงๆขอรับ มันดียังไงกันล่ะซิม ก็ดีสิหลวงพ่อ พอผมนำไปสวดแล้ว ลูกหนี้ที่เป็นหนี้ทั้งหลาย ก็นำหนี้มาคืนผมหมดเลย โดยที่ผมนั้นไม่ต้องไปทวงให้รำคาญใจ สำหรับบางคนสวดไปเรื่อยๆ จิตใจก็เป็นสมาธิไปเอง เปรียบกับเมื่อก่อนนี่ ไปวิ่งไขว่คว้าสิ่งต่างๆ วิ่งไปตามสำนักนั้น สำนักนี้ ไปภาวนาพุทโธยังไม่แน่ใจ สัมมาอรหัง ยุบหนอพองหนอ ก็ยังไม่มีความแน่ใจ จิตใจยังลวนเลอยู่ แต่พอได้มาสวดอิติปิโสนั้น จิตใจก็ได้สมาธิ เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าหากว่าใครยังสงสัยอยู่ว่า หลักการสมาธิที่หลวงพ่อท่านยังสอนอยู่ในทุกวันนี้ จะเอาแบบไหนดี ถ้าหากว่าท่านทั้งหลายยังตัดสินใจไม่ลง ขอแนะนำว่าให้สวดพระคาถาอิติปิโสเพียงบทเดียวเท่านั้น ซึ่งในวันนี้มีหนุ่มใหญ่ท่านหนึ่ง ซึ่งเป็นข้าราชการอยู่ในสำนักงานสรรพสามิตได้มาบอกเอาไว้ว่า เวลาผมสวดมนต์แล้ว ทำไมผมตัวสั่น สวดบทชินบัญชรก็ยังตัวสั่น นั่นแหละจิตใจของคุณนั้นเข้าถึงบทคุณธรรม จิตใจสงบ จดจ่อกับบทสวดมนต์แล้ว ที่มันสั่น มันเกิดจากอาการของปิติ ปิติบางตัวนั้นทำให้มันสั่น ทำให้ตัวโยก ทำให้ไม่รู้สึกตัว เหมือนกับล่องลอยอยู่ในอากาศ บางอย่างก็ทำให้ขนหัวลุก ขนหัวพอง บางอย่างก็ทำให้หัวเราะ และก็ร้องไห้ ปิตินี้ก็คือความปลื้มปิติ ความดีอกดีใจ ทีนี้คนใจอ่อนที่เกิดปิติแล้ว ใจมันลิงโลด เรียกได้ว่าใจมันล้นพ้น ซึ่งอันนี้เกิดจากจิตใจที่สงบ เป็นสมาธิอ่อนๆ การสวดมนต์ นอกจากจะเป็นการเคารพบูชาพระรัตนตรัยแล้ว และรักษาขนบธรรมเนียมของพระพุทธศาสนา และยังมีความเชื่อกันว่า ผู้ใดที่สวดมนต์อยู่เป็นประจำ ทำอย่างสม่ำเสมอ จะมีสติปัญญาที่ดี เฉียบแหลม จิตใจนิ่งสงบ ไม่ฟุ้งซ่าน มักจะประสบพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ ที่คอยเข้ามาในชีวิต ซึ่งในบ่อยครั้งเราก็สามารถรับรู้และได้ยินเรื่องราวของการสวดมนต์ตามพุทธศาสนิกชนอย่างมากมายล้นหลาม ที่ในครั้งหนึ่งชีวิตของเขาได้ตกอยู่ในห้วงของความทุกข์อย่างแสนสาหัส ไม่ว่าจะทางกายทางจิตใจก็ตาม แต่ด้วยจิตใจที่สงบนิ่ง จากการที่หันหน้ามาพึ่งพาพระธรรม นั่งสวดมนต์ภาวนาด้วยจิตใจที่สงบสุข ก็ทำให้สามารถผ่านพ้นสภาวะทางวิกฤตมาได้ อย่างเช่นคำของหลวงพ่อจรัญ ธรรมทิตะธัมโม วัดอัมพวัน อำเภอพลบุรี จังหวัดสิงห์บุรี ท่านได้กล่าวเอาไว้ว่า การสวดมนต์เป็นยาทา วิปัสสนาเป็นยากิน ในการปฏิบัติสมาธิภาวนาอย่างอื่น ใครนั้นจะว่าอะไร วิเศษวิโส ก็เชิญท่านว่าไป เราก็เอาบทอิติปิโสของเราเพียงบทเดียวเท่านั้น สวดไป สวดไป จิตใจเราก็สงบ เกิดสมาธิขึ้นเอง บทสวดมนต์ที่เรานั้นสวดในทุกๆวัน ถึงแม้ว่าจะทำให้จิตใจของเรานั้นไม่เกิดสมาธิก็ตาม มันจะค่อยๆฝังลงในส่วนลึกของจิต ฝังเข้าไปใต้ในส่วนลึกของสำนึก ภายหลังมานี่ ถ้าหากว่าเราสวดมนต์ต่อเนื่องกัน ถึงตีสองตีสาม ตีห้าไปถึงตีเกตนูน ต่อไปเราไม่ต้องไปสวดมนต์ ถ้าเวลากระทันหันนี่ เราไม่ต้องไปทำอะไร เช่นการจะทำน้ำมนต์ ลูกหลานเจ็บป่วย ให้เราสำรวมจิต ท่องพุทโธพุทโธ เป่าพวดลงไป ในบางทีก็หาย เรานั้นสวดมนต์ในทุกๆวัน อิทธิพลต่างๆ ก็ได้เข้าไปฝังใต้จิตสำนึกของเรา บทสวดมนต์ที่เราสวดในทุกๆวัน เป็นการเพิ่มความขลัง เพิ่มความศักดิ์สิทธิ์ เรานั้นไม่ได้สวดมนต์เพื่อความขลัง ความศักดิ์สิทธิ์ แต่ว่าความขลังความศักดิ์สิทธิ์ มันเกิดจากผลพลอยได้ เพราะฉะนั้นบทอิติปิโสที่เราสวดในทุกๆวัน แม้ว่าเราสวดเพียงวันละหนึ่งจบเท่านั้น มันก็ยังมีผล ในที่นี้สมมุติว่าญาติโยมทั้งหลายนั้น พากันยึดมั่นในการสวด พุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ แล้วก็เมตตาพรหมวิหาร ถ้าหากว่าแถมการรักษาศีลห้าด้วย ก็ยิ่งดีนักแล เราทุกคนนั้น สามารถที่จะทำอะไรดีๆ ได้เหมือนกันกับพระ ซึ่งในบางครั้งเรานั้นก็สามารถทำได้ดีกว่าพระเสียอีก ในทั้งนี้บทสวดมนต์ต่างๆ ที่มีความนิยมมากมาย ล้วนแล้วย่อมมีความเชื่อที่แตกต่างกันออกไป แต่ว่ากันว่าการสวดอิติปิโสเท่าอายุ หรือว่าการสวดอิติปิโสเท่าอายุ แล้วก็เพิ่มไปอีกหนึ่งบท จะช่วยต่อดวงชะตาของเราให้ยืนยาวขึ้นไปอีก และช่วยป้องกันพวกผีปีศาจทั้งหลาย ทำให้เรานั้นแคล้วคลาดจากโรคภัยต่างๆ และป้องกันอุบัติเหตุได้อีกด้วย ไม่เกิดกิเลสตัณหา จิตใจเข้มแข็ง หลับสบาย เกิดสมาธิ เทวดาคอยปกปักรักษา เป็นคนที่มีเสน่ห์ผู้คนรักใคร่ เนื่องจากผลการสวดอิติปิโสในทุกๆวัน เท่าอายุของท่าน เปรียบเสมือนการอุปถมบทของการบูชาคุณ หรือว่าการถวาย พระพรพระศาสดาในศาสนาพุทธนั่นเอง ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของแหล่งที่มา เนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้คุณผู้ฟัง ได้รับชมรับฟังกันในวันนี้ ถ้าหากว่าทางเราได้พูดผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยคุณผู้ฟังมาณที่นี้ด้วยครับ หากคุณผู้ฟังชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ อย่าลืมให้กำลังใจทางช่องของเรา ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ธรรมะ สวัสดีครับ